มีอะไรบ้างส่วนประกอบมัน ที่ช่างทำขายนี่ ช่างขายแต่ชุดหัวมัน ชุดหัวที่พร้อมใช้งานนะ ลูกค้าก็เอาไปทำอะไร เอาไปทำเสา เจ้าทำให้ได้เลยหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรสลิงหนึ่งชั้น ดึงสลิงสี่ทางนี่ หนึ่งชั้นสองชั้นแล้วแต่ความสูงทำยังไงตั้งนั่งร้านเราก็ได้ แล้วเจ้าก็ไปต่อสายไฟสายไฟแบบนี้ เส้นหนึ่งก็เจ็ดแปดร้อยบาท สายไฟมัน จะมีสายไฟมัน แล้วก็เอามันห่างจากตัวบ้านตัวเรือนเราเนี่ย สิบเมตรสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรก็แล้วแต่ว่าแล้วก็ดึงสายไฟเข้ามา เข้ามามันก็จะมี charger ของมันอีก ตัวนี้มันมันจะมีส่วนประกอบนะมีตัวกังหันมีสายไฟก็จะมี charger แบบนี้ ใช้ตัวถูกกว่านี้ก็ได้ตัวนี้มันเป็นพันเก้าตัวนี้มันใช้ทั้งกังหันลมและ โซลาร์เซลล์ได้แล้วเราก็ต้องมีแบตเตอรี่ อ่า ออกจากแบตเตอรี่เจ้าจะต่อหลอดไฟสิบสองโวลต์ ไปใช้งานได้เลยก็ได้แต่ส่วนมาก คนที่เขาซื้อกังหันลมเขาจะมีระบบโซลาร์เซลล์ เดิมอยู่แล้ว สลับแปลงจากแบตเตอรี่มาเป็นไฟบ้านไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะ เอาไปใช้งาน ลูกค้าที่ สิบคนมีสามคนก็คือเขาไม่มีระบบโซลาร์เซลล์เลย แต่เขาอยากได้กังหันลมไปประดับที่บ้านเขา เขาก็จะซื้อกังหันลมนี่แหละไปก่อนแต่ว่าช่างก็จะแนะนำให้ซื้อ charger ตัวที่ มันสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างพร้อมๆกันเพราะว่ากังหันลมตัวหนึ่งมันเท่ากับแผ่นโซลาร์เซลล์หนึ่งแผ่น สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม มันเท่ากับแผ่นเดียว กำลังไฟมันมันมัน มันจะ ได้แค่แผ่นเดียว แต่มันลงทุนเยอะกว่านะ คือส่วนมากคนที่เอาไปคือมันเป็นของประดับ ไฟนี่มันเป็นเรื่องรองลงมาคือเขาอยาก ให้บ้านเขานี่ มีตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของบ้านนะสำหรับคนที่เขาไม่มีโซลาร์เซลล์เนี่ย สิบคนมีสามคนนะครับผม มีตัวอาหารเออช่างทำตัวอาหารไปให้เจ้าก็ไปทำเสาต่อนั่งร้านจ้างจ้างช่างแถวบ้านเลยทำให้แล้วก็ต่อสายไฟลงมาช่างก็จะมีคู่มือของช่างนี่แหละ เขียนกำกับไปให้มันไม่ยากส่งไปนี่ เป็นร้อยตัวเนี่ยทำได้ทุกคนนะครับผม เริ่มต้นใช้งานนะคือถ้าถ้าเขาซื้อไปเขาก็จะค้นคว้าศึกษามันก็จะรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยนะครับผม มันไม่ยาก ส่วนมากคือเอาไปประดับเป็นบารมีของเขา เจ้าซื้อตัวหนึ่งเจ้าจะหมดเงินประมาณหมื่นห้าบวกลบ ไปทำเสาไปซื้อซาเจียไปต่อสายไฟจ้างช่าง มันแหละ ถ้าเราไม่ได้ทำเองเลยนี่ก็ปาเข้าไปหมื่นละ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับผม โอเคนะครับผม